ด้วยวิธีนี้นะคะจะทำให้มันเงางามมากดูน่ารับประทานมากนะคะ แล้วก็ร่วนค่ะเห็นไหม
เราจะนำตัวข้าวเหนียวดำของเรานะครับไปต้มก่อน สำหรับน้ำที่เราใช้ต้มข้าวเหนียวดำต้องให้ปริมาณเยอะนิดนึงก็เริ่มมีฟองขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลยครับ ก็คนครับให้ตัวข้าวเหนียวขาวของเราเข้ากันกับน้ำนะครับ พอเราแช่ข้าวเหนียวขาวไปแล้วนะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับก็ผึ่งไว้อย่างนี้ครับให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับเอามาเทใส่ข้าวเหนียวดำได้เลยครับ ก็แช่ข้าวเหนียวต่อไปครับเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับไปล้างน้ำให้สะอาดได้เลยครับมาเทใส่ลังถึงได้เลยครับ พอเรานึ่งรอบแรกจนครบสิบห้านาทีเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาพลิกกลับข้าวเหนียวกันนะครับน้ำซาวข้าวรอบแรกนะครับที่เราเหลือไว้เป็นน้ำซาวข้าวของข้าวเหนียวขาวนะครับให้เรานำมาเทใส่ตัวข้าวเหนียวครับ แล้วเราก็พลิกกลับด้านได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อไปอีกสิบห้านาทีนะครับ และก็ให้เราใช้น้ำซาวข้าวนะครับเทราดใส่ข้าวครับ ซุยข้าวเหนียวได้เลยนะครับ
เห็นไหม